ฝันว่าจังใดก่อนที่แรกฮะ
ฮะ
มือมือที่แรกฝันว่าจังใด มือที่แรกฝันว่าจังใด
ไผ
เจ้าฮะ ฝันว่าจังใดมือที่แรกสนับ
ฝันเท่าเดียวนั่นน่ะ
ฝันว่าฝันว่าจังใดก็มือมือแรกเลยฮะ
อ่า สี่สิบเอ็ด เป็นล่าง
อัน ฝันว่าผู้หญิงอุ้มลูกมา อ๋อ
ฮะ
ผู้หญิงอุ้มลูกมาเหรอ
อุ้มลูกมานั่ง ลูกมันเอามานั่งตักมันกอดอีก
อืม
อ่าเมื่อใหม่มาเอาสาดมากองไว้หันบน ผ้าเต้น
อืม
ตั้ง กองไว้ บักยุเลยไปนั่งเฝ้าปิดหลังใส่กองสาด
อืม
อ่าอันเดียวกัน
อืม
เป็นสี่สิบเอ็ด
ผู้หญิงอุ้มลูกน้อยมาติ
มันกระทันบ่แมว
เบิดแล้ว เดี๋ยวปีหน้าก่อนเดี๋ยวปลูกห้างคือปลูกใหม่เดี๋ยวแต่งกิ่งมันใหม่ปีนี้เฮ็ดปุ๋ยใส่ปุ๋ยกับเดี๋ยว